พี่โอขออนุญาตเข้าไปดูหน่อยนะ เฮ้ยไหนไหนเฮ้ยมาถูกจังหวะ ขอเข้าไปดูก่อนเลย
ได้เลย
เดี๋ยวติดไมค์ให้พี่โอก่อนขออนุญาตครับพี่โอติดไมค์ก่อน
อันนี้ทำ ได้เลยครับ ครับผม
พี่โอ
ครับผมสวัสดีครับ
ไอ้สีชมพูชมพูนี่คืออะไรอะ
นี่คือสลิมครับผม นี่กำลังเคี่ยวอยู่เลยนะครับ
สลิม
เรา เราจะใช้แป้งถั่วเขียวนะครับในการทำสลิมนะครับแต่วันนี้คุณ
อ๋อ
CHANAVEE มาเร็วไม่ไม่ได้นัดไว้เดี๋ยววันหลังจะตั้งแต่สูตรเลยอยากจะให้ดูตั้งแต่สูตรเลยเผื่อมีคนไปทำกินเองนะครับผมของเราทำยังไง
อ๋อ
บางคนมากินร้านลอดช่องร้านนี้จะได้รู้ว่าทำยังไงนะครับ
ไอตัวเลขนี่คือความร้อนมันเพราะฉะนั้นความร้อนของเราจะคงที่ไง
ใช่ครับ ใช่
อ๋อ
อ่าแล้วพอเราต้มนี้ประมาณสักสองนาทีมันก็จะสุกนะฮะประมาณนาทีกว่าๆนะนี่เริ่มสุกแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วนะฮะ
อ๋อ
อ่าเดี๋ยว ทำให้ดูสามอย่างเลยมีสลิมนะครับแป๊บเดียวแล้วก็เดี๋ยวทำกดลอดช่องให้ดูแล้วก็เดี๋ยวให้คุณ CHANAVEE ทำอ่า อ่าทับทิมกรอบด้วยอันนี้อ่าทำตามสามอย่างเลย
ฮะ เดี๋ยวก่อน เมื่อกี้ คือเมื่อกี้พูดไม่ผิดใช่ไหมคือผมต้องทำทับทิมกรอบ
เนี่ย ใช่ทำหมดเลย
เอาละโดนแล้วผม
สลิมด้วยเดี๋ยวดูฮะนี่เริ่มสุกแล้วนะฮะเราทำทำเข้ามาถ่ายใกล้ครับ
เฮ้ย นี่ไง
เนี่ยเราเข้ามาถ่ายใกล้ครับนี่
มัน มันมันเริ่มเป็นเขาเรียกว่าเป็นวุ้นเหรอ
เริ่มเป็นตัวแล้วใช่ครับมันจะเริ่มสุก
เขาเรียกเป็นตัวใช่ไหมครับ
ใช่ครับนาทีเดียวแค่นาทีเดียวนะครับอย่าอย่าทำนานกว่านี้
เฮ้ย
เนี่ยสุกแล้วแป๊บเดียวเอง
ปกติอะเรากินอย่างเดียวเราไม่รู้หรอก
ใช่ไม่รู้ว่าทำยังไง
แต่เรามาถูกจังหวะผมย้ำนะ
อ่า
ผมมาถูกจังหวะจริงๆ
<laughs> นี่สุกแล้วนะครับ
เฮ้ย
เดี๋ยวคุณ CHANAVEE จะกดให้ดู อยากให้คุณ CHANAVEE คนกดเลยจะได้รู้ว่าสลิมทำยังไง
กดสีชมพู
นี่ครับ
มามาดูตรงนี้ นะครับ
อ่าเสร็จแล้วเห็นไหมครับนาทีเดียวเอง
มันคล้ายๆแป้งเปียกเลยนะ
ปึ๊บ ใช่ครับแล้วก็ใส่ลงไปในนี้
ไปตรงนี้ปุ๊บ
อ่าแล้วก็รีดออกให้หมด
อ่ะครับ
แป๊บเดียว
นะฮะแล้ว
พอดีเลยมาถูกจังหวะพอดีเลย
นี่คือพิมพ์ พิมพ์ที่ไว้กดใช่ไหมครับ
แหม ใช่ครับ
เอาละ ชวบ
อ่า
มันโชคดีอ่ะมาถูกจังหวะถ้ามาชิกเลย
<laughs> เราทำอย่างนี้ตลอดนะครับยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
โอ้
อ่าเดี๋ยวให้คุณคุณ
อ๋อ
CHANAVEE กดเลยนะฮะนี่
ฮะ
นี่ครับเดี๋ยวกดเลย
อ๋อมีเครื่องกดด้วย
ใช่ อ่า อยู่ตรงนี้นะครับ
เหมือนผมถูกแกล้งอ่ะวันนี้ถ้ามาชิกเอ้ย
<laughs> อ่าลองดูนะครับคุณ CHANAVEE ค่อยๆกดลงนะครับอ่ะ
ค่อยๆกดใช่ไหมครับ
กดเลยครับกดเลย
ขอบคุณมากครับครั้งแรกในชีวิตผม
กดเลยหมุนเลยครับหมุนเร็วเลยหมุนเร็วเลยครับหมุนเร็วหน่อย
หมุนเร็วเลยฮะ
โอเคเห็นไหมครับโอ้โห อีกหน่อยครับกดเร็วๆเลย
โอเคครับ
หมดแล้วเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นสลิม
อุ้ยขอบพระคุณมากๆคือตื่นเต้นอ่ะ คือครั้งแรกในชีวิตปกติกินอย่างเดียว
<laughs> นี่สลิมเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ
อ๋อ
ก็จะเป็นวุ้น
นี่มองว่านี่
เป็นวุ้นเส้นนี่ครับ
พี่เอ๋พี่โอ
ก็จะมีสามีทั้งหมดสี่สีนะครับ
นี่มา อันนี้คืออัญชัน
อันนี้คืออัญชันอันนี้เป็น
อ๋อ
นี่เป็นผงสีธรรมชาติให้บดให้เขาบดส่งมาให้
นี่ครับฟักทอง นะครับสีเหลืองสีเขียวใบเตย
เพราะเราไม่มีเวลาที่มานั่งต้มหรอก
อันนี้เป็นสีจากธรรมชาตินะ
อ๋อ
สีธรรมชาติ
ครับ ครับผม
ผมจะบอกให้ฟังคือผมเป็นคนชอบกินสลิมตั้งแต่เด็กและ
อ่า
ชอบมากๆนี่ได้ทำมีกดลอดช่องอีก
อ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองกดลอดช่อง กดลอดช่องอ่ะ
ขอบพระคุณธนิดาลอดช่องสิงคโปร์มากๆ
กดลอดช่องอย่างนี้นะฮะ ลอดช่องเนี่ยจะใช้วิธีการกดก็คือ กำอย่างนี้นะฮะแล้วก็กดไป นี่ฮะมันจะกดแล้วจะออกเนี้ย
กดเร็วเหรอครับ
กดไม่ต้องเร็วฮะกดช้าๆคุณ CHANAVEE กดในน้ำนะครับ
อุ๊ยขอบพระคุณมากครับ
แล้วเอามือนี้กำนะฮะโอเคแล้วค่อยกดครับในน้ำไม่ต้องกลัวร้อนครับ
กดในน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ครับไปเรื่อยๆเลยครับ ไปเรื่อยๆเลยนะครับอ่าสอง อ่าไม่ต้องกลัวร้อนครับอ่าโอเคมาเดี๋ยวผมตัดดีกว่า ตรงนี้ตรงนี้มันต้องใช้ทักษะตัดนิดนึง
อ๋อแล้วก็
ขึ้นมาจะสวยเห็นไหม
โอเคครับ
อ๋อมันต้องตัดด้วย
ใช่
โอ้โห
พอมันสุกแล้วมันจะลอยขึ้นมา
อ๋ออย่างนี้คือสุกใช่ป่ะครับ
นะครับ ใช่แล้วสุกแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับดูนะครับอันนี้คือน้ำน้ำเย็นเราใส่น้ำเย็นก่อน
อ๋อเขาต้องมาแช่น้ำเย็น
ใส่น้ำเย็นนะครับคุณจะมีเอาขอนิ้วชี้หน่อยครับลองแตะเบาๆครับที่เส้นแตะเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเหนียวไหมครับ <laughs> ชอบร้านนี้
ท่านสมาชิก ที่พี่โอถืออยู่ไม่ใช่หนังยางนะ
<laughs> กดสดๆตรงนี้เลยครับ
เฮ้ย มัน
กดสดๆตรงนี้เลย
เฮ้ยตื่นเต้น
อ่ะ เริ่มเหนียว
เฮ้ย
เหนียวทุกเส้นเดี๋ยวทุกเส้นเอาเส้นใหม่เอาเส้นใหม่
แช่น้ำเย็น
เอาเส้นใหม่ใช่ใช่ต้องโดนน้ำเย็นก่อนอ่ะ
อันนี้ไม่ได้เมคเรื่องนะสมาชิกพี่โอไม่ได้เอาหนังยางมาให้นะเฮ้ย
อ่าไม่ได้ให้สดๆเลย
เฮ้ยโอเคโอเค
นี่ครับ นี่เดี๋ยวนี้อร่อยนะครับเวลาเคี้ยวกับน้ำกะทิหวานๆมันๆนะมีขนมหอมๆนะอือหือ
นี่ก็พูดให้ใจอยากเชียว
สุดยอด อ่ะลองดูฮะเดี๋ยวทำทับทิมกรอบ
เอ้าทอดทิ้งอีก
ทับทิมกรอบทับทิมกรอบนี้เราใช้แห้วนะครับแห้วตัวนี้
แห้วนี่มีแห้วนั้นมาชิ
อันนี้คือแห้วนะ แล้วเราก็มาคลุกกับแป้งก็คือตัวนี้
อ๋อ ตอนนี้คือคลุกแล้วใช่ป่ะครับนี่สมาชิกนี่คือคลุกแล้ว
นะครับใช่ใช่ใช่ ใช่แล้วเราก็จะต้มน้ำให้เดือดนะครับ
ต้มน้ำให้เดือดก่อน
อ่าเนี่ยอันนี้คือสุกแล้วนะ
ครับ
อ่ะอันนี้คือต้มน้ำให้เดือดก่อนนะครับแป๊บนึง
นี่คือคลุกกับแป้งแล้วไม่ใช่แห้วทั้งเม็ดนะ
ใช่ ใช่คลุกกับแป้ง
คือเขาต้องตัดก่อน
ใช้คลุกกับแป้งมันสำปะหลังนะครับ
ครับนี่
อ่าคลุกกับแป้งมันสำปะหลังอ่ะคราวนี้พอเสร็จปุ๊บคุณธนวีก็โรยเลยฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงฮะต้องรอให้น้ำเดือดก่อนถ้าน้ำไม่เดือดเนี่ยพอใส่ลงไปปุ๊บแป้งมันจะละลายออกจากเนื้อเลยมันจะไม่เกาะเป็นก้อนเลย
โรย อ๋อเพราะฉะนั้นพี่โอบอกว่าต้องรอให้เดือดก่อน
นี่คือเทคนิค ใช่ต้องเคล็ดลับต้องมีเคล็ดลับนะครับอ่าต้องเดือดจัด อ่าเริ่มแล้วนะฮะ แป๊บเดียวประมาณ เนี่ยเริ่มเดือดแล้ว
คือปกติเรามาธนิดาลอดช่องสิงค์โปร์เราจะกินอย่างเดียวไง
อ่าปกติจะทำทุกอย่างพร้อมกันเลย
วันนี้ ได้เข้ามาดูทำเลย
เพิ่งทำเฉาก๊วยเป็นเพิ่งทำเฉาก๊วยเป็นเมื่อวานนี้
เดี๋ยวเฉาก๊วยตอนหน้าเพราะเฉาก๊วยจะใช้วิธีการทำนานมาก
แหม ใช่ใช้ใช้เวลานานหน่อย
โอ้โห
นะอ่ะเริ่มเดือดแล้วนะครับแป๊บเดียว
เดือดจัดๆนี่ให้ให้เราดูท่านสมาชิกดูนะนี่คือตัดนะไม่ไม่ใช่ทั้งเม็ดเห็นไหม
โอ้ตะกี้ตะกี้ลืมเปิด นี่คือแห้ว นะครับหั่นหั่นมา
แล้วก็ใช้มันสำปะหลังคลุกแล้วเป็นอย่างนี้
อ่ะอันนี้อันนี้พอมันสุกแล้วเดี๋ยวให้พี่นาวีตักตักนี้ก่อน ตักเลยครับตักแล้วก็ใส่น้ำเย็น ค่อยๆตักครับไม่เป็นไรอ่าสองทีก็ได้ <laughs> นี่เดี๋ยวเหนียวเลยนะครับ ลูกค้าคนไหนมาทานได้เลยนะครับสดใหม่ตลอดใส่น้ำเย็นเลยครับ
แล้วก็เทหรือว่าอย่างนี้
แต่วางเลยฮะตะวางเลยเลยเทลงไปเลยฮะ
เทไปอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับนี่นะครับมันก็จะจมลงไป
อ๋อ
ใช่ นี่คือเสร็จแล้วขั้นตอนทำลอดช่อง
คือปกติซื้อกินไงกูควรจะเสร็จแต่ละแก้วแต่ละชิ้นนี่ก็โอ้โห
<laughs> ใช่แต่จริงๆเราก็จะทำเยอะๆทีเดียวเลยอันนี้อันนี้เป็นการสาธิตให้ดูว่าทำยังไง อ่าล่ะครับวางไว้เลยครับอันนี้เริ่มเดือดแล้วคุณชายวีก็โรยนะฮะค่อยๆโรยลงไป
ค่อยๆโรยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามาชิคดูนะ
ใช่ลงไปแล้วนะเดี๋ยวมันก็จะลอยขึ้นมานะครับ
ถ้าสุกถ้าลอยปุ๊บคือสุกใช่ไหมพี่โอ
สุกแล้วใช่แล้วฮะตัวนี้อันนี้ตะกี้นี่สุกแล้วนะฮะคุณ CHANAVEE ก็ตักเลยครับ
อ๋ออ่ะ
อันนี้คือสุกแล้วนะนี่ใช่ใช่มันจะลอยขึ้นมาได้ไหม
เสร็จแล้วคือสุก นี่มันจะลอยขึ้นมาถ้ามาชิกตัว
อ่าตักเลยครับแล้วใส่น้ำเย็น
อันนี้ตักแล้วก็ใส่น้ำเย็นนะพี่
ใช่แล้วมันก็จะใส เนี่ยพอใส่น้ำเย็นปุ๊บเดี๋ยวมันจะใส
ใส่เลยนะครับ
เนี่ยให้ดูตากล้องฮะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ให้ดูที่กล้องเลยครับ นี่ตักออกมาเป็นอย่างนี้
อ๋อ
ตักขึ้นมาแล้วโชว์เลยครับ
อ๋อ
โชว์ก่อนก็ได้ฮะ
อ่ะ
นี่
เดี๋ยวทีนึงอีกทีนึงอ่ะ
เห็นไหมครับ
นี่มันจะเป็นอย่างนี้กันนะมันยังไม่ใส
อ่า
ลงน้ำเย็นก่อน
ลงน้ำเย็นนะครับ
ขอบพระคุณมากๆนะพี่โอพี่เอที่
อ่าไม่เป็นไรครับจะได้รู้ว่าร้านเราทำยังไงออกมาจะได้อร่อยยังไงนะครับ
คือกว่าจะเสร็จแต่ละโอ้โหวัตถุดิบแต่ละอย่างโอ้โห
มาชิม ใช่หมดแล้วหมดแล้วอ่ะเราตักขึ้นมาดูครับว่ามันใสไหม ตักขึ้นมาโชว์ดูตะกี้นี่ยังไม่ใสนะครับแต่พอตักขึ้นมาปุ๊บ
เฮ้ย
มันจะใสขึ้นมาเลยเห็นไหมใช่ไหมใสขึ้นมาเลยครับ
มันใสรอบๆพี่โอ เห็นไหม
อร่อยเนี่ยกรอบอร่อยเลย นี่เราทำสดๆอย่างนี้ทุกชั่วโมงทุกทุกตลอดเวลานี่เริ่มสุกแล้วฮะนี่เริ่มสุกแล้ว
แล้วดูนะเราใส่แมสป้องกันอะไรเห็นไหมพอสุกอันนี้คือลอยคือสุกแต่ลอยแป๊บนึง
แต่ต้องใช่ใช่แต่ต้องรอแป๊บหนึ่งต้องรอแป๊บหนึ่งให้มันละอุนิดหนึ่ง ตอนนี้ก็ใน
คือสนุกอ่ะ
<laughs> ยังไม่สุก
เฮ้ยสนุกท่านสมาชิก
ต้องต้มให้แห้วสุกก่อนอ่ะเห็นไหมครับก็จะต่างกันเนี่ย
เออ เห็นไหม มันจะต่างกัน
ใสต่างกันแล้วไปลงลงลงตรงหน้าร้านเลยไปดูหน้าร้านครับไปดูหน้าร้านมีอะไรบ้าง
แล้วก็ลง ป่าเราไปดูหน้าร้านตรงพี่เอต่อสมาชิกป่ะ
อ่าลองดูนะฮะ นี่ตอนนี้ลูกค้ามาเลยลูกค้าเยอะเลยครับมีมีอย่างนี้ทุกวัน โอเค
พระเจ้า
นี่ครับก็จะมี ทับทิมกรอบนะครับมีทั้งหมดห้าสีนะครับมีใบเตยฟักทองดอกอัญชันแล้วก็ฝางนะครับ
อืม
ก็คือ
อ่า อันนี้เป็นรสช่องใช่ตะกี้นี่คุณธนาวีกด
ไอ้นี่ใช่ไหมที่บอกว่าที่ผมใช้นิ้วชี้ผมอ่ะ
<laughs> และนี่สลิมนะครับ แล้วก็นั่นเฉาก๊วยนี่สลิมก็จะเป็นตัวนี้นะครับที่เรา ลองดูนะฮะนี่จะทำสดๆใหม่ๆตลอดเวลานะครับเราจะไม่มีค้างเลยทำใหม่สดทุกวันนะครับ โอเคครับยังไงก็แวะมาทานกันนะครับเดี๋ยวครั้งหน้ามาดูเฉาก๊วย
แต่ยังไงวันนี้ผมขอบพระคุณพี่โอกับพี่เอ๋มากๆนะ
ขอบคุณมากครับเนี่ยลูกค้ายืนอยู่หน้าร้านสดๆอย่างนี้เลย
คือปกติกินอย่างเดียวท่านสมาชิก ปกติซื้อกินไงแต่วันนี้ได้เข้าไปทำด้วย
<laughs> ใช่
คือตายตาหลับเอาพูดตรงๆวันนี้ผม
อยากให้ทุกคน เดี๋ยววันหลังนัดมานะผมจะเตรียมไว้บอกสูตรเลยว่าทำยังไงเผื่อไปทำทานเอง
คราวหน้าขอเฉาก๊วยได้ไหม
ได้
พี่โอพี่เอ๋
ได้ได้เดี๋ยวมาดูวิธีการทำเฉาก๊วยยังไงนะเดี๋ยวเขาให้คุณนาวีนัดนัดมานะครับผม
ที่นี่
เตรียม
คือลอดช่องสิงคโปร์ภายใต้แบรนด์ธนิดาลอดช่องสิงคโปร์ภายในที่ว่าการอำเภอพระประแดง OTOP ไม่ว่าจะเป็นร้านของคุณปัดร้านของพี่เหมียวของดีๆเยอะของพี่นิรันดร์มาอุดหนุนกันเยอะๆของพระประแดงมีดีเสมอ ที่ว่าการอำเภอพระประแดงนั่นเองโซน OTOP นะครับขอบคุณสมาชิกทุกท่านนะวันนี้ทะลุแสนแล้วที่ว่ากำลังใจให้กันและขอบพระคุณสปอนเซอร์ทุกเจ้าที่อุปถัมภ์รายการเข้ามาทำให้ผมไปต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่อไปวันนี้จบอยู่ที่ร้านธนิดาลอดช่องสิงคโปร์วันนี้เหมือนโดนแกล้งแต่โคตรมีความสุขเลย <laughs> คราวหน้าเขาให้ติดตามกันด้วยก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่โอพี่สวัสดีครับ คราวหน้าขอเฉาก๊วยพี่
ได้ครับนัดมาเลยนะฮะนัดมาเลยเดี๋ยวจะให้คุณชลวีเป็นคนเคี่ยวด้วย เป็นเป็นคนเคี่ยวเฉาก๊วย
สุดยอด
คุณนัชชาลีวอ
โคตรมีความสุขวันนี้ มีความสุขมากปกติซื้อกินอย่างเดียววันนี้ได้ทำ
ทัวร์ลง ทัวร์ลง
โอ้ดีอ่ะมีปิดเปิดอะไรด้วยอ่ะกันลมกันแมลง
ใช่กันแมลงกันแมลงวันทุกอย่างทำสะอาดครับ
ถ้าใครบอกไม่สะอาดอีกก็ไปกินร้านอื่น <laughs> อย่างเงี้ย
มาเถอะร้านนี้
สะอาดแล้ว ของเราห้าดาวด้วยโอท็อปใช่ไหม
ใช่ครับห้าดาวทุกอย่างเลย
โอ้โหหนึบหนึบอ่ะ โอท็อปห้าดาวครั
มี Popular Vote
ล่าสุด รางวัลล่าสุด
บ
Popular โหวตด้วยห้าดาวด้วย
Popular Vote ด้วย กินน้ำตาลสดช่อดอกมะพร้าวต่อ สดชื่นนะยี่ห้าบาทนะเฮ้ยตรงนี้ของดีเยอะ
ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ